สวัสดีค่ะ วันนี้ EP ที่ 3 อยู่ใกล้ตัวเนี่ย Soulmate ที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน บางคนอาจจะรับรู้ได้ว่าเอ้ยเขามาอยู่ใกล้เราแล้วหรือเปล่าสำหรับบอกก่อนว่าใครที่อยากเร่งความเร็วก็กดได้เลยนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยคือใคร คนในชีวิตประจำวันนะสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่า เอ้ย เขาเข้ามาอยู่แล้ว ฉันว่าฉันคุ้นๆแล้วกับ energy แบบนี้ ใครสักคนที่รู้สึกว่าเขาอยู่รอบตัวนี่แหละ แล้วก็รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา หรือเคยผ่านหูผ่านตามาก่อน เขาคนนั้นคือใคร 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 เขาคนนั้นน่ะดูแล้วเนี่ย เป็นคนที่ให้ความร่วมมือกับคุณตลอดเวลา เป็นคนที่พยายาม support คุณตลอดเวลา เขาคนนั้นน่ะจะมี energy ของ คนที่แบบแกร่งแกร่งแข็งนอกอ่อนใน เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนอ่อนโยน เขาเป็นคนที่นุ่มนวล ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศใดก็ตาม เขาจะเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน ลึกๆเหมือนจะ พยายามจัดการนู่นนี่นั่น แต่ในใจเขาเนี่ยก็คือทำเพื่อเราอะเพื่อเรา แล้วก็พยายาม support ใจเราตลอดเวลา คนนี้เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือเรานะ ไม่ใช่คนที่ห่างไกลหรือว่า เอาเป็นว่าสมมติว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้รู้สึก แปลกๆ แต่ว่าไม่ได้เจอกันนานอะแต่พอเราขอความร่วมมือปุ๊บเนี่ย เขาเต็มที่ support เราเต็มที่เลย คือเขาไม่ปฏิเสธเราเลยหรือว่าสิ่ง หรือจะเป็นอะไรที่ว่าถ้าเราเหมือนเป็นจังหวะที่พอดีที่ว่าเขากำลังเดือดร้อนนะแต่คุณยื่นมือช่วยเขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า เออทำไมเราใจดีจัง และคุณก็รู้สึกว่าคุณดีใจอะที่คุณได้ช่วยเขา คนนี้เป็นคนใกล้ตัวค่ะ ไม่ใช่คนไกลตัวอะไร สัญญาณจากจักรวาลที่คุณควรสังเกต สัญญาณอะไรที่คุณควรสังเกตนะ สังเกตว่าคนคนนี้ มันมีการที่เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองมาก่อน สังเกตว่าคนคนนี้เขาจะมีอะไรที่อารมณ์เขาอาจจะไม่นิ่งก็ได้ หรือเขาเพิ่งผ่านอะไรมา เขาเพิ่งจบอะไรมาไหม หรือเขาเพิ่งมีเหตุการณ์อะไรที่ปุบปับฉับพลัน เหตุการณ์อะไรที่ว่า <coughs> อยู่ๆเขาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นคนแบบนี้ อยู่ๆที่เขาก็เฮ้ยบรรยากาศพอมาอยู่ใกล้เราอ่ะเขาอาจจะทำให้บรรยากาศมันแบบมัน short feel ไป จากที่มันกำลัง relax อยู่ๆก็แบบเหมือน dead air ขึ้นมาอะสัญญาณแบบนี้คุณก็ลองไปสังเกตดูนะคะ คนนี้คิดว่าคนนี้เขาก็เป็นคนมี sense คนหนึ่งแล้วคุณเองก็มีอะไรที่รู้สึกแปลกๆกับคนนี้เหมือนกัน สัญญาณที่รู้สึกว่า สัมผัสได้เวลาถ้าเขาไม่พูดอะไร เขาอาจจะเป็นคนที่ อยู่ไกลแล้วพูดได้ แต่พอพูดมากอ่ะพูดนั่นพูดนี่แต่พออยู่ใกล้ปุ๊บเนี่ยมันเป็น feel ที่เหมือนกับ short feel อย่างเงี้ยเธอจะนิ่งไป อันนี้ลองไปจับสัญญาณดูนะคะ ความรู้สึกลึกๆของเขาที่ไม่เคยพูดออกมา ความรู้สึกลึกๆของเขานะคะ ที่ไม่เคยพูดออกมา เขาชอบเรา เขารู้สึกว่า เขาเห็นเราปุ๊บเนี่ยเราคือเหมือนเป็นบ้านเนี่ย เหมือนเป็นบ้านมันไม่ใช่แค่รู้สึกว่าเห็นปุ๊บแล้วมันมีความพิศวาสแบบว่าออกแนวเชิง sexual เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือความรู้สึกที่เป็นความอบอุ่น ความอบอุ่นความรู้สึกชอบความรู้สึกว่าเราน่าจะเข้ากันได้ความรู้สึกว่าเราให้ความสบายใจกับเขาเราให้ความปลอดภัยกับเขาแต่ใช่จริงๆเนี่ยคือยังไงเขาก็ไม่พูดออกมาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ปากแข็งปากไม่ตรงกับใจหรือถ้าไม่โดนจุดใต้ตำตอไม่โดนอะไรสักอย่างเขาก็จะไม่พูด ถ้าเราไม่เกริ่นก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่พูดด้วยซ้ำ ความรู้สึกลึกๆที่เขาไม่พูดอีกเนี่ยมันก็จะมี เขากลัวเราเขากลัวการโดนปฏิเสธคนนี้นะคะกลัวการโดนปฏิเสธกลัวการผิดหวังเหมือนกัน เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้าทุ่มอะไรคนนี้เขาก็ทุ่มเต็มที่นะคะ วิธีเชื่อมใจ เชื่อมใจเปิดบทใหม่ในความสัมพันธ์เริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณได้รู้สึกว่าเอ้ยอยากเริ่มกับเขา หรือแบบเรามีอะไรที่แบบตรงกันเนี่ย วิธีเหรอวิธีอันนี้อาจจะเป็นวิธีอะไรที่แปลกๆหน่อยวิธีอะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่ากักๆเนี่ย แต่ว่ามันคือการเริ่มต้นเราอาจจะไปหาสถานที่เก่าๆหรือความชอบอะไรที่เหมือนๆกันความสนใจอะไรที่เหมือนๆกันน่ะแล้วลองไปหาพื้นที่ส่วนตัวกันหรือสถานที่ที่มันเงียบสงบ แล้วให้บรรยากาศอ่ะมันพาอารมณ์ของเราอ่ะกับเขาไปแล้วมันจะมีความรู้สึกนึกคิดของแต่ละฝ่ายจะนึกขึ้นได้เองว่าฉันต้องการอะไรอยากจะไปในทิศทางไหนมันจะมีความรู้สึกว่าอยากเริ่มขึ้นมาอันเนี้ยเราลองหาโมเมนต์ดีๆหาพื้นที่ที่สงบสงบนะคะลองอาจจะเป็นที่ที่แบบไม่ใช่ อึกกระทึกครึกโครมหรือพลุกพล่านเป็นที่อะไรที่ให้ความนิ่งกับตัวเองได้มากที่สุดหรือว่า มันทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยคุ้นเคยอะ ที่เรา ไม่ได้แปลกใหม่อะไรหรอกแต่เป็นบรรยากาศที่เราจะเน้นธรรมชาติหน่อยหรือนะอะไรก็ตามที่ณโมเมนต์นั้นที่คุณรู้สึกว่าอยากไปแล้วมันสงบให้ไปตรงนั้นแหละคุณจะมีความรู้สึกว่าฉันหรือเขาก็เหมือนกันนะเขาก็เหมือนกันทั้งคู่เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าอยากยั้งกันเอาไว้อยากรั้งกันไว้ด้วยอยากหยุดไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเอ๊ะ เราจะไปซ้ายหรือไปขวาดีอันนี้คือการเริ่มต้นของคุณและเขา เนี่ยหาที่พื้นที่ที่มันรู้สึกว่าเอ้ยมันได้ ที่มันสงบสงบแล้วอยู่กับความคิดตัวเอง ขอบคุณค่ะ